ความรู้สึกว่าก่อนระหว่าง หลัง ว่าก่อนเราคิดยังไงกับชุดบรรยาย
เอาเว้ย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 เอาเว้ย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 เอาเว้ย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 
ตรึงและงดงาม ที่บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์ มาให้เราได้ คิดคำนึงและมีความภาคภูมิใจ ผ่านเรื่องราวจากอิฐเก่าๆแต่ละก้อน
แต่ทว่าปีพุทธศักราช 2106 เมฆหมอกแห่งความอาดูรได้แผ่ปกคลุมทั่วท้องฟ้าอโยธยา
ก่อนที่จะข้ามเขตชายแดนไทย พระนางได้ก้มลงหยิบก้อนดินขึ้นมาหนึ่งกำมือ แล้วนำก้อนดินนั้นติดตัวข้ามลำน้ำไปเป็นองค์ประกันที่เมืองหงสา เมื่อไปถึงหงสา พระนางได้นำก้อนดินนั้นขึ้นไปบูชา เพื่อระลึก และเตือนสติกับตัวเองว่า ข้าคือคนไทย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ชีวิตและจิตวิญญาณของข้าก็คือคนไทย
เราเสวยสุขกันมาอีก 183 ปี แล้วเราก็มาแตกความสามัคคีกัน การที่เราแตกความสามัคคีกัน จึงเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องเสียกรุงครั้งที่สอง
แม้พม่าพยายามตีคืนหลายครั้งก็ไม่สำเร็จ อาณาเขตสยามประเทศเวลานั้น ทิศเหนือจดประเทศจีน ทิศตะวันออกจดเวียดนาม และทิศใต้แหลมมลายูเกือบทั้งหมด
เรา นศไทย ใจรักแผ่นดิน ใจรักแผ่นดิน รู้รักสามัคคี รู้รักสามัคคี เพราะเราคือพี่น้องกัน เพราะเราคือพี่น้องกัน เกิดมา เกิดมา ต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน ต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน
ผมก็จะตอบแทนคุณความดีต่อแผ่นดินนะครับ โดยการไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด ไม่ทำให้ผู้คนแตกความสามัคคีกันนะครับ
ผมรู้สึกถึงความเสียสละของบรรพชนในอดีต ทำให้ผมรู้สึกมีความรักชาติ
กระผมรู้สึกตระหนักถึงความลำบากยากเข็ญของบรรพชนในอดีตกับการฝึกของเรา เราคิดว่าเราฝึกหนักแล้ว แต่บรรพชนในอดีตหนักกว่าเราครับ กระผมจะทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินที่บรรพชนในอดีตได้เสียเลือดเสียเนื้อให้กับเราครับ
แล้ววันนี้ผมได้ตระหนักถึงความเสียสละเลือดเนื้อชีวิตของบรรพชนรุ่นก่อนครับ ส่วนการตอบแทนคุณแผ่นดินของผม คือเราจะรักษาแผ่นดินไทยไว้ด้วยชีวิตครับ ขอบคุณครับ